Clamp นะครับไอ beta donut เมื่อกี้เนี้ย ตัวนี้คือ sliding clamp นะครับ sliding clamp ตัวนี้เองที่จะทำหน้าที่ในการจับสาย ดี เอ็น เอ แล้วก็เหนี่ยวนำให้ ดี เอ็น เอ polymerase ทำงานได้ดี นะครับ sliding clamp เป็น beta subunit ตัวนี้นะตัว beta นะครับเนี่ย ลักษณะการทำงานของมันก็คือเห็นไหมครับว่า sliding clamp จะเข้ามาจับกับ ดี เอ็น เอ polymerase แบบนี้ และกระตุ้นให้ ดี เอ็น เอ polymerase ทำงานได้ เมื่อกี้เราพูดไปแต่ต้นแล้ว ดี เอ็น เอ polymerase ทำงานได้ไหมด้วยตัวเอง ถ้ามันไม่มีอะไรมันทำทำงานไม่ได้ primer เก่งมากครับ คือ ดี เอ็น เอ polymerase ถ้าไม่มี primer มาเกาะก่อนมันทำไม่ได้นะครับ คือมันก็ได้แต่ไปซื่อบื้อคือไปจับ ดี เอ็น เอ อยู่ แต่ฉันไปไม่ถูกแล้ว ว่าฉันจะไปทางไหน ต้องรอให้มี primase มาสร้าง primer ก่อน พอมี primer เท่านั้นแหละกระตือรือร้นสร้างสายทันที นะครับ เพราะฉะนั้นเธอทำเองไม่เป็นนะครับ เธอทำเองไม่เป็นต้องเลิก นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ beta shape นะครับ beta donut ก็เป็นตัวที่มาเป็น complex หนึ่งของไอ้ ดี เอ็น เอ polymerase ทรี ในการเหนี่ยวนำให้มันทำงานได้ต่อไป อ่ะ เมื่อกี้เราบอกว่า ดี เอ็น เอ pol ทั้งสาม pol เนี่ย pol หนึ่ง pol สอง pol สามเนี่ย จะพบเฉพาะในโปรคาริโอตนะครับ เมื่อกี้คือในโปรคาริโอตถามว่าในยูคาริโอตยังเรียก pol หนึ่ง pol สอง pol สามไหม ไม่เรียกแล้วนะครับ นะครับ โมเดลที่เราจะเรียนกันส่วนใหญ่จะเป็นโมเดลของโปรคาริโอตเพราะว่ายูคาริโอตมันค่อนข้าง complicate มากนะครับ มันมีองค์ประกอบนู่นนี่เยอะแยะมากมายไปหมด เพราะฉะนั้นโมเดลที่จะเรียนจะเรียนกับโปรคาริโอตแต่เราก็ต้องยกตัวอย่างของเอนไซม์ในยูคาริโอตออกมาด้วย นะครับ ยูคาริโอตเนี่ยโพลิเมอเรสจะต่างกันไปเลยนะครับ จะต่างกันไปเลย มันจะไม่มาเรียก pol หนึ่ง pol สอง pol สาม มันจะมี subunit ของมัน ซึ่งแต่ละ subunit ทำงาน independent กันเลยนะครับ คือเป็นอิสระต่อกันเลย นะครับ โดยที่แต่ละ complex ทำงานต่างกันอย่างเช่น polymerase alpha ทำหน้าที่ในการจำลองตัวเอง แล้วก็ไม่มี proofreading อย่างเงี้ย polymerase gamma เท่านั้นที่จะมี proofreading ทำงานได้ในไมโทคอนเดรีย แบบนี้นะครับ แบบเดลต้า มี proofreading ทำงานในนิวเคลียส นะครับ แบบ epsilon มี ดี เอ็น เอ repair หรือไม่ยังไม่รู้แต่มี proofreading พวกนี้ก็คือ <coughs> อย่าไปจำสับสนกับ subunit ของ polymerase ทรี นะครับ คนละอันกันนะ polymerase ทรี เมื่อกี้คือชื่อมันเหมือนกัน แต่ไอ้พวกนี้ เป็น polymerase ตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นของยูคาริโอตไม่เกี่ยวกับโปรคาริโอต โอเคนะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นในยูคาริโอตเนี่ยจะไม่เรียก pol หนึ่ง pol สอง pol สามแล้วนะ อ่ะทีนี้ ดี เอ็น เอ polymerase เนี่ยนะครับ ที่เราบอกว่ามีโพหนึ่งโพสองโพสามเนี่ย มันก็มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามที่จะดัดแปลงมัน ด้วยความฉลาดของคนไงคนเนี่ยรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าจะเกิดจะสร้าง ดี เอ็น เอ ขึ้นมาในหลอดทดลองทำได้ไหมทำได้ ก็ไปสกัดไอ้ ดี เอ็น เอ polymerase จาก E. coli มาสิ ถ้าเราสกัดออกมาได้เนี่ยคิดดูแล้วกันเราก็มาสร้าง ดี เอ็น เอ ของเราได้นะครับ สร้าง ดี เอ็น เอ ขึ้นมาในหลอดทดลอง ก็เหมือนเราทำ พี ซี อาร์ ก็ใช้ ดี เอ็น เอ polymerase ที่สกัดออกมาจาก Taq polymerase อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยพยายามคิดค้น โดยใช้อาศัยหลักการว่า polymerase มันมีสาม activity อันที่หนึ่งคือมันขยายสายได้ activity คือห้าไปสาม polymerase อันที่สองคือมันมี proofreading ของตัวเองสามไปห้า exo ใช่ป่ะ และอันที่สามคือให้ ดี เอ็น เอ โพหนึ่ง มีเท่านั้น ก็คือกำจัด primer ก็คือ exo สาม ห้าไปสามถูกไหม exo ห้าไปสามดังนั้น นักวิทยาศาสตร์ก็เลยมาคิดว่า เออ ถ้าเกิดจะเอามันมาใช้เนี่ย ก็ควรจะสกัดมันออกมา แล้วทำลาย activity บางอันมันซะ อย่างเช่น ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไปเรียนต่อทางโมเลกนะครับ หรือหรือทางไปไปทางสายพวกนี้ต้องรู้จัก K-nal fragment นะครับ K-nal เป็นชื่อจำเพาะของเอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase แต่มีการ modify ใหม่นะครับ โดย K-nal คือการนำเอาเอนไซม์ polymerase มาทำให้ห้าไปสาม exonuclease หายไป เพราะฉะนั้นเดาสิครับว่าอ๋อมันเขียนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นห้าไปสามที่หายไป เพราะฉะนั้นอันนี้ K-nal K-nal fragment ต้องทำมาจาก ดี เอ็น เอ โพที่เท่าไหร่ โพหนึ่งเท่านั้น ถูกปะเพราะว่าโพหนึ่งเท่านั้นที่จะมีห้าไปสาม exonuclease ก็แปลว่าเขาเอาโพหนึ่งมาทำให้ห้าไปสามมันหายไป เพราะฉะนั้นแปลว่า K-nal มันจะทำอะไรไม่ได้ครับ remove primer ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำการ remove primer ไม่ได้นะครับ แบบนี้เขาก็เอามาใช้นะครับ เอามาใช้เพื่อที่จะซึ่งก็ใช้บ่อยนะครับ คือเอามาใช้บ่อย เพราะว่านอกจากมันจะ remove primer ไม่ได้นะครับ มันยังตัวนี้สำคัญนะครับ ก็ขีดเอาไว้ครับ มันสามารถสร้างปลายที่มันเป็น bunch end ได้ เราเคยเรียนมา sticky end กับ bunch end เคยได้ยินมาบ้างปะอ่า ดี เอ็น เอ นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าปลายทู่กับปลายเหนียว เคยได้ยินใช่ปะปลายทู่ ปลายทู่กับปลายเหนียว ปลายทู่ก็หมายความว่า ดี เอ็น เอ ที่เป็นปลายทู่คือปลายที่ยืดออกมามันเท่ากัน อย่างสมมุติว่านี่คือ ดี เอ็น เอ สองเส้น เนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าถ้าปลายมันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเราเรียกปลายทู่ นึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าปลายด้านใดด้านหนึ่งมันยาวกว่ากัน อันเนี้ยเราเรียกปลายเหนียว ปลายเหนียวหรือ sticky end นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเรียนอีกทีหนึ่งตอน part หลังปิดเทอมนะครับ อันนี้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ K เคนาว สามารถที่จะสร้างปลายทู่ได้ นะครับทำไมต้องสร้างปลายทู่มันดีไหม มันดีนะครับ ตรงที่ มันสามารถนำไปใช้เกี่ยวกับการโคลนนิ่งได้ นะครับ เนี่ยตัวนี้ โดยอาศัยเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆคือมันจะสามารถ fill cohesive end โดย restriction enzyme ได้ก็หมายความว่า ถ้าสมมุติว่า cohesive คำว่าโซเนี่ย cohesive ตัวเนี้ย นะครับ ก็คือคำว่าปลายเหนียว นะครับ มันมีสามคำนะครับ เราไปเจอในหนังสือจะมีคำว่า cohesive sticky แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ protruding สามคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะครับ จดเอาไว้นะครับ cohesive sticky เขียน sticky เป็นปะ S T I C K Y แล้วอีกตัวหนึ่งคือ protrude P R O T R U D แล้วก็ I N G นะครับสามตัวนี้มีความหมายเหมือนกัน protruding end sticky end cohesive end เพราะฉะนั้น สาม ตัวนี้เวลาไปอ่านใน text ให้นึกถึงว่าพวกนี้คือ sticky end หมด ความหมายของเขาตรงนี้คือถ้ามันเป็น sticky end แบบนี้ นะครับ มันเป็น sticky end ไอ้เจ้า K now เนี่ย จะทำการสร้างให้เต็ม สร้างให้เต็มแปลว่า มันจะเอาไอ้ตัวเหลื่อมล้ำเนี่ย เนี่ยสมมติเป็นอย่างนี้ ข้างบนขาดใช่ปะ ข้างบนขาด มันจะสร้างให้เต็ม เนี่ยก็จะสร้างขึ้นมาให้เต็ม พอสร้างขึ้นมาให้เต็ม ปลายจะเปลี่ยนเป็นอะไรเลย blunt end นี่คือความหมายของ K nine แต่ถ้าสมมุติว่ามันมี activity ห้าไปสามอยู่เนี่ย มันจะทำไม่ได้ เพราะไอ้ห้าไปสามอยากจะ remove อย่างเดียว เข้าใจปะจะ remove อย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งอันที่ให้รู้ไว้นะครับ K now fragment ยังมีอีก นะครับ อันนี้ก็เอามาใช้อีก ที เจ็ด ดี เอ็น เอ polymerase พวกนี้ก็ ปรับเปลี่ยนอีกครับ มี activity ของ สาม ไป ห้า แบบ highly active เลย แสดงว่าอีตัวนี้มีอะไรเก่ง อ่ะ ลืมแล้ว สาม ไป ห้า เป็นอะไร proofreading แสดงว่าอีตัวนี้เก่งมากนะครับ เก่งมาก เก่งมากก็คือ เธอทำเนี่ย เธอแทบจะไม่ผิดเลย นะครับ เธอแก้เธอได้หมดนะครับ อย่าเติมผิดทีเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะเอามาใช้ useful มากสำหรับที่จะ ขยายสาย ดี เอ็น เอ นะครับ ขยายสาย ดี เอ็น เอ แล้วก็ใช้สำหรับการติดสลาก ดี เอ็น เอ ที่บริเวณ protruding end จนไปนะทำการติดสาย ดี เอ็น เอ ในการเปลี่ยน protruding end ให้เป็น blunt end convert protruding end เห็นปะเจอคำว่า protrude แล้วอ่า protruding end to blunt end ก็คือทำการ label นะครับทำการติดสลากที่ตรงปลายของ ดี เอ็น เอ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน protruding end ให้เป็น blunt end ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับดีมาก เหมาะแก่การเอามาทำ sequencing นะเพราะว่ามันแก้ไขได้ถูกเสมอ แต่ก็ไม่เหมาะกับการเอามาทำโคลนนิ่งสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางอัน